มาเลยเพื่อน morning morning ในหมู่บ้านนี้เขาจะ complex ทุกอย่างเห็นไหม ใครอยากออกกำลังกายก็มีเรือถีบด้วย <laughs> ออกกำลังกายขาถีบเรือ ถีบสำนักงาน ตอนนี้อยู่ที่สนามเนาะเขาก็จะแยกเป็นส่วน เป็นหมู่บ้านเก่าแก่คุณภาพดีมากเลย เขาจะแยกเป็นส่วน อันนี้คือสนาม วิ่ง อยู่ซอย ไม่ไกลจากบ้านหน้าบ้านใช่ไหม ก็จะมีสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นกว้างมากตรงนี้ ถ้ามีกิจกรรมอะไรก็ต้องมาทำตรงนี้สนามเด็ก ตรงนี้สนามเด็กค่ะ สนามเด็กเล่นนะคะ กว้างมาก แล้วยิ่งไปดูทางเข้านี่เหมือนแบบว่าขับรถใน ป่าบริเวณได้พาไปดูสำนักงานด้วย สำนักงานทำการ หมู่บ้านสวย ใหญ่ไหมนะนั่นแหละตรงนั้นนะคือสำนักงาน นี่ก็จะสำนักงานบางคนก็จะมาเล่น นี่คือสำนักงานค่ะ ตั้งอยู่ติด อันนี้ไม่ใช่บ้านเป็นบ้านแต่เป็นสำนักงาน สำนักงานติดต่อ จะเป็นติดต่อขายซื้อทุกอย่าง สำนักงานนิติบุคคลอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรง สนามเด็กเลยนะคะ อาเรียกู๊ดอาเรีย บริเวณ คุณภาพชีวิตสนามเด็กเล่นก็กว้างกว้างติดแม่น้ำ ติดแม่น้ำคุณหนู พาเดี๋ยว น้องบอลก็จะไปอาบน้ำนะคุณหมอบอลนี้สนามเด็กเล่นกว้างมากเนาะ มีสนามให้เด็กๆเล่นพาน้องหมา น้องแมวมาเดินเล่นสนามเด็กเล่น ติดกับแม่น้ำหน้าหมู่บ้าน ปะคุณหมอบอลไปโลซานซูลิก3 ตัวฮัลโหลลูกอ้าวมันจะมากัดแม่ยังไง ใครยกมือขึ้นซูลิกยกมือขึ้นซูลิกนะนี่ ชื่อเมืองนอกนะนี่เดี๋ยวได้เอาอีกตัวหนึ่งชื่อขอนแก่นนะ ป่ะอันนี้ โลซานอันนั้นโลซานเหรอลูกตัวน้ำ
นี่โลซานลูเซิร์น
ลูเซิร์นลูเซิร์นโลซานปะเดินไปเดินไปเดินไปกลับบ้านแล้วได้
สุริกเสร็จแล้วอย่าเพิ่ง
เดินไปกลับบ้านแล้วจะไปเปิดร้านแล้วไปพา3
สุริกนำพี่นำน้องไปลูกไป
ตัวดึง วุ่นวายขายกะปินั่นแหละเวลามันเดิน เดินเดินกลับบ้านก่อนเพราะว่า คุณหมอบอลจะไปเปิดร้าน4 โมงตอนนี้เช้ามาออกกำลังกายค่ะ มาออกกำลังกายกับน้องหมาน้องแมว มีหมา3ตัวเล็กๆ ถ้าเอาอีกตัวหนึ่งจะเอาตัวใหญ่ๆ ไปซื้อบ้านให้หมาก็แพงอยู่เนาะ ตัวใหญ่อาจจะชื่อขอนแก่น พันนะ เห็นไหม เราเดินได้2 3 4รอบ แล้วเขาเดินได้หลายรอบแล้วนะไปลูกไป go home go home ไป เดินกลับเดินกลับ เดินกลับเดินกลับป้าลูกไปเดินกลับ สวยมาก มีแต่บ้านสวยๆ มีแต่หมู่บ้านคน คุณภาพดีเห็นไหมเดินออกกำลังกายกัน เดินไป สวยเนาะสวยสวยหมู่บ้านเนี่ย มีแต่หมู่บ้านสวยๆไปลูกไปไปกลับ ไปซูมเอามุมนี้ให้ดู เพราะว่าอีก2 อาทิตย์วิก็จะกลับ ตอนนี้ก็มีแต่ลูกอยู่2 ปีก็ถึงจะได้มาอยู่ล่ะค่ะ2 ปีถึงจะได้มาอยู่ แล้วก็อีกบ้านสวนบ้านสวนก็อยู่ทุ่งนาบ้านฝางอีก30